สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya channel นะคะ วันนี้ก็จะทำขนมปุยฝ้าย เริ่มเลยนะคะ เราก็จะเอาแป้งสาลีมาร่อนก่อนค่ะ ต้องร่อนแป้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการผสมส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็จะมีไข่ วันนี้ kunya channel ใช้ไข่สองฟองค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยนมจืดนะคะ นมจืด น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนที่จะนำไปตี เราก็จะเติมด้วยกลิ่นมะลิค่ะ ใส่กลิ่นมะลิลงไปนิดนึง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ใช้ เอส พี ทาที่ หัวตีเครื่องตีนะเครื่องตีนะคะ ก็จะ ประมาณเอานะคะว่า จะใช้ประมาณเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้แป้ง นุ่มขึ้นนะคะ ตีขึ้นนะคะ จะทำให้แป้งตีน้อยเท่าไหร่ก็ อยู่ที่เรา จากนั้นเราก็จะนำไป ตีนะคะ เราก็จะตีด้วยสปีดต่ำนะคะ สองนาทีค่ะ ต่อไปเราก็จะเร่งสปีดสูงนะคะ ครั้งละสี่นาทีค่ะ เราจะเริ่ม speed สูงอีกสี่นาทีนะคะ เราจะใช้ speed ต่ำนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ สองนาทีค่ะ หลังจากที่เรา warm หม้อเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดขนมถ้วยฟูกันค่ะ พอเราตักขนมเราลงเต็มถาดแล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้ไม้ลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้นะคะ จุ่มน้ำน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ปาดหน้าทำจนหมดทุกลูกนะคะ นึ่งต่อไปค่ะ แล้วนึ่งไปได้แล้วประมาณสักสิบนาทีนะคะ เรามาดูด้วยกันค่ะ ขนมถ้วยฟูคุณย่า Channel จะเป็นยังไงเนาะแอนแอนแอนวืบว้าว แตกฟูหน้าสวยเลยค่ะ โอ้ หน้าสวยมากค่ะ